Is it love?
นะครับทุกคนครับเช้าวันนี้ครับ เราพามาดูตลาดกุสุมาลย์นะครับบรรยากาศของเช้าวันนี้นะครับ ว่าวันนี้ราคาเป็นไงบ้างนะครับ ตลาดกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะครับผม มีมากมายครับหลากหลายให้เลือกนะครับผม วัวเลี้ยงก็มาเยอะนะครับผมตัวผู้ก็มีเยอะนะครับแม่ลูกก็เยอะ ชาโลเล่ก็มีบาม่านก็มี วัวไทยก็มีนะครับ ตัวเมียอ้วนๆนะครับตัวนี้ครับ อะไรก็สายเนื้อนะครับผมเอาไปทำเนื้อนะครับ บ้านงานในรายการนะครับ สามหมื่นสามนะครับตัวนี้สามหมื่นสามพันนะครับเรียก
ตัวละห้าพันปลาย
นี่นะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับตัวนี้เป็นวัวแม่สาวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็สามหมื่นสามหมื่นแปดนะครับ แม่หัวโล้นนะครับผม นี่ก็ หนึ่งหมื่นสามพันนะครับ นี่นะครับตัวนี้ เป็นแม่นางเหมือนกันครับแม่น้อยแม่น้อยครับแม่สาวครับ แล้วนะครับ ตัวนี้แปดพันหกนะครับผม นี่นะครับ วัวตัวเมียนะครับเมียน้อยนะครับ แปดพันหก ไม่ถึงหมื่น ราคาวัว วัวเลี้ยงนะครับผม ลูกนะครับชาโลเล่นะครับลูกตัวเมียนะครับ สามหมื่นหกนะครับเนี่ยครับ
เจ้าจะว่าแต่ตะกอนเอ้ย โอ้ย บ่จักเนาะแล้วเขาให้ค่อยดีได้ ให้นี่แหละ ค่อย
นี่นะครับสามหมื่นหกพัน
เขาสัมมันให้เนี่ย อยู่ตลาดทะเลสัมมันให้ว่าอยากซื้อแล้วมันจะบ่ซื้อลบไปลบมาอยู่เขาสิลบเขาสิเข้าไปเป็นมันลบมาบัดนี้ซื้อมันบ่ได้ ตลาดทะเล อย่างขี้ไล่ไปเลย ตลาดทะเล มันไปมือ มันไปมือเปล่า
วัวผู้เข้ามาเยอะนะครับ ตลาดวันนี้ แม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับ หมื่นเจ็ด นี่นะครับชาโลเล่ แม่ลูกปันนี้วัวผู้ หมื่นแปด ชาโลเล่ นี่นะครับ แม่จะผอมแม่จะผอมสักหน่อยเนาะ หมื่นแปดพัน โอ้ควายก็เข้ามานะครับตลาดกุสุมาลย์นะครับ นี่นะครับควาย บรรยากาศเงียบเหงาจังเลยตลาดครับ ช่วงนี้ ราคาวัว นี่นะครับ บรรยากาศตลาดกุสุมาลย์นะครับ วัวผู้ก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จะมาลักษณะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับส่วนแม่ลูกนะครับ ซื้อขายกันเรียบร้อยนะครับนี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ลูกตัวผู้เป็นชาโลเล่ด้วยนะครับ นี่นะครับ แม่ลูก หมื่นเจ็ด พันสามร้อย วัวแม่น้อย นี่ ทั้งแดงทั้งเหลือง สองหมื่นสามพัน นี่นะครับ ทั้งคู่เนี่ยครับคู่คู่นี้สองหมื่นสามพันนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมลุงไทยอีกแล้ว <laughs> คู่นี้สองหมื่นสามพัน นี่ เอาไปเล็มหญ้านะครับผม ท่านใดมากครับเอาไปเลี้ยงนะครับเหมาะเลยนะครับ
ก็ดีใจเลยล่ะของซื้อของขาย
โอ้เสาเจ็ด
ก็บ่ว่ากันเพราะกันจะซื้อได้ส่ำนั้นนะ
สองหมื่นเจ็ด ด้วนอยู่แต่มันอ่อนเนาะ
ขายนั่นไปสามสิบสอง มันนั่งกระส้นมันนั่งดัง
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย ของใหญ่ๆ ของใหญ่ๆก็เข้ามาในตลาด นะครับทุกคนครับ กลับแล้วนะครับผมนี่แหละคือบรรยากาศของตลาด วันนี้ก็ได้มาห้าหางนะครับกับห้าหาง คือเก่า นะครับบรรยากาศของตลาดวันนี้กุสุมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย